สวัสดีครับ สวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกับท้าวเงาะผู้หากินหมานครับวันนี้พาพี่น้องครับมาเลือกเอางัวงามราคาถูกๆราคาเกษตรกรจับต้องได้เหมือนเดิมนะครับ วันนี้พบกันอยู่ที่พิกัดคอกของหันษาฟาร์มพี่น้องอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามบ่เสียเวลาครับทักทายกับน้องแตงได้เลยครับน้องแตงสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ <laughs> วันนี้แดดฮ้อนเนาะ
ค่ะ
<laughs> พี่น้องแดดฮ้อนแดดจัดเลยครับพี่น้องแต่ว่าน้องแตงก็หางัวครับ พันธุกรรมดีๆครับราคาเกษตรกรมาแบ่งปันพี่น้องให้เก่าสำหรับพิกัดนะครับตั้งอยู่ที่บ้านบ้านเปื่อยเนาะ
ค่ะ
ตำบลหนองโกอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามนะครับ การรับประกันตำหนิก็จะมือน้องแตง สิบ
ไอ้สากลทั่วไปสิบห้ามื้อค่ะ
สากลทั่วไปสิบห้าวันแล้วก็การขนส่งส่งจากกิโลครับ
จ้ะ ส่งฟรีภาคอีสานค่ะ
ส่งฟรีทั่วภาคอีสานเลยเนาะ
จ้ะ
ครับพี่น้องภาคเหนือภาคกลางภาคใต้อยากได้ก็โทรเข้ามาสอบถามเลยเนาะวันนี้มีจักโตมานี่
ค่ะ มีสามโคมแล้วก็งัวท้องตัวหนึ่ง สาวน้อยตัวหนึ่งค่ะ
วันนี้มีแม่ลูกอยู่สามคมแล้วก็วัวท้องอยู่หนึ่งตัวเนาะ
ค่ะ
เอาฝากเบอร์ต้นคลิปเลยก็ได้ครับผม
ศูนย์หกสาม เจ็ดสามหนึ่ง สี่ศูนย์สามห้า เฟซบุ๊ก หรรษาฟาร์ม ไอ ดี ไลน์กับเบอร์โทรศัพท์เลยค่ะ
ครับเอาบ่เสียเวลาครับมันแดด
จ้ะ
<laughs> เอาไปตัวแรกครับพี่น้องแม่อ่างใหญ่ๆครับแม่ลูกลูกสาวเนาะ
<laughs> เอาแม่ลูกค่ะ แม่นค่ะ
อ่ะเดี๋ยวชมแม่ไปก่อนนะครับพี่น้อง อ่ะลูกลูกลูกตัวน้อยๆเนาะ
ค่ะ
บ่แม่นตัวใหญ่นะครับอ่าเดี๋ยวไล่ลูกแป๊บหนึ่งครับพี่น้อง อ่ะพี่น้องมาแล้วครับแม่ลูกแม่ลูกสาวครับตัวนี้ลูกผู้ใดครับ
ลูก เอส เค ห้าแปดหนึ่งค่ะ
ลูก เอส เค ห้าแปดหนึ่งอายุเท่าไหร่แล้วครับตัวนี้
ได้สองเดือนค่ะ
สองเดือนเนาะพี่น้องเบิ้งหลังแตกๆครับพี่น้องนี่เป็นตาหักดีครับลูกสาวนะครับพี่น้องลูกสาว เอส เค ห้าแปดหนึ่ง อ่าเป็นลูกโตที่ไหนครับของแม่นี่
ตัวแรกค่ะ
ลูกแรกเลยเนาะ
ค่ะ
พี่น้องลำตัวยาวครับแข้งขาใหญ่ยาวด้วยครับพี่น้องนี่สวยๆ <laughs> อยากไปหยอกกันกับมูครับเกิดจากแม่ตัวนี้เนาะ
แม่นค่ะ ร้อยสี่สิบห้าบวก
อ่าแม่ตัวนั้นสูงเท่าไหร่ครับผม
ร้อยสี่สิบห้าบวกค่ะ
แม่สูงร้อยสี่สิบห้าบวกบวก
ค่ะ
น่าจะบวกบวกไปเลยนะครับพี่น้องเป็นแม่ที่หนาลึกครับแข้งขาใหญ่ อ่าตำนี้บ่มีหม่องไหนนะครับเนาะ
บ่มีค่ะ
อ่าตัวนี้น้องแตงเปิดราคาเท่าไหร่ครับผม
สามหมื่นเก้าพันห้าร้อยค่ะ
สามหมื่นเก้าพันห้าร้อยอันนี้คืองวดตัวใหญ่เลยนะครับพี่น้องแม่เกือบร้อยห้าสิบนะครับแต่ว่า ตีต่ำๆไปร้อยสี่สิบห้าบวกแล้วกันครับ ตำหนิไม่มีสามหมื่นเก้าพันห้าร้อย ต่อรองได้นะครับพี่น้องต่อรองได้แล้วก็ส่งฟรีทั่วภาคอีสานเลย พี่น้องนี่สวยๆเลยครับ ตัวใหญ่ๆแบบนี้ครับ ให้ลูกตัวแม่สวยเลยครับลูก เอส เค ห้าแปดหนึ่งนะครับ เอกสารใบหลอดมีครบ พี่น้องนี่ สูงเกือบเกือบร้อยห้าสิบครับ หางลามสวยครับ สามหมื่นเก้าพันห้าร้อยบาท นี่ลูกสาวครับสวยๆเลย ต่อรองได้แล้วน้องแตงเนาะ
ต่อรองได้ค่ะ
ต่อรองได้แล้วก็ส่งฟรีครับพี่น้องสุดคุ้มเลยครับ แม่ลูกลูกแม่สามหมื่นเก้าพันห้าร้อยบาท อ่าตัวต่อไปเลยครับผม
อืม
ตัวต่อไปครับพี่น้องเบิ่งแม่ลูกใจลูกเจ็บเทพครับอันนี้เป็นแม่ลูกลูกสาวครับพี่น้องเบิ่งลูกสาวครับพี่น้องเป็นขึ้นงวดผูเลยนะครับนอกตั้งหลังตรงแดงๆตัวนี้เป็นลูกสาวผู้ใดครับ
ลูกช็อกโกแลตค่ะ
ลูกสาวช็อกโกแลตครับจักเดือนแล้วครับตัวนี้
ได้สองเดือนพอดี
สองเดือนครับพี่น้องเกิดจากแม่อ่างใหญ่หนาลึกเลยครับแม่สูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยสี่สิบกว่าค่ะ
แม่สูงร้อยประมาณร้อยสี่สิบห้าเนาะบวกลบแล้วกันเป็นลูกตัวที่
ค่ะ ลูกแรก
เป็นลูกแรกเนาะแม่สดลูกสวยครับลูกสาวช็อกโกแลตครับพี่น้องนี่อ่าผู้ใดมักสายช็อกโกแลตครับแดงครับแดงเข้มหลังแตกๆแบบนี้แหละครับแม่โบ๊ทนะครับเครื่องเพศดำทั้งแม่ทั้งลูกอ่าเดี๋ยวไล่ลูกก่อนครับพี่น้องนี่โอ้
ค่ะ ลูกงาม
เด็กหน่อยนะครับพี่น้องอยู่บ่ค่อยนิ่งบันไดเอาคมใหญ่ๆนี่เปิดราคาน้องแตงเปิดราคาเท่าไหร่
สี่หมื่นเก้าพันบาทค่ะ
สี่หมื่นเก้าพันมีหาร้อยบ่
บ่มีค่ะ
บ่มีพร้อมเนาะ
แม่นค่ะ
อ่าพี่น้องสุดคุ้มเลยนะครับนี่อันนี้คืองัวแม่ลูกลูกแม่เห็นโตเลยครับนี่ลูกสาวสวยๆอ่าแม่จะเป็นอ่าสีอ่าสีข้าวเปลือกเม็ดข้าวเปลือกแล้วกันพี่น้องแต่ว่าโบดหนาใหญ่
แม่หนูเห็นเริ่มมีเมือกมีอาการแล้วเดะ
อ๋อแม่ก็เริ่มเป็นสัตว์อีกแล้ว
แม่นค่ะ
อ่ามีอาการแสดงครับลูกสาวได้แค่สองเดือนเนาะ
แม่นค่ะ แม่มัน
อ่ะนี่
สมบูรณ์ดีมันก็เลยเป็นสัตว์ไวนำล่ะ
อ่าพี่น้องเบิ่ง สี่หมื่นเก้าได้พี่น้องช่วงนี้ราคางัวอ่าพ่อสื่อพ่อเก็บแห้งครับงัวงามๆแบบนี้ครับพันธุกรรมดีๆแบบนี้
พู้นน่ะ
ที่สำคัญให้ลูกดีให้ลูกเก่งครับสี่หมื่นเก้าพันบ่มีหาร้อยพร้อม
ยืนไหม ค่ะ
ต่อได้อีก
ต่อได้ค่ะ
ส่งฟรีอีกเอาผู้ใดโทรก่อนได้ก่อนนะครับพี่น้องชุดนี้ราคาเกษตรกรทุกโตเลยครับนี่สวยๆเลยครับนี่สวยๆนี่ <laughs> อยากเล่นกล่องเออเอาเอาเอาหนังย่นๆแบบนี้แหละครับสี่หมื่นเก้าพันต่อรองได้แล้วก็ส่งฟรีทั่วภาคอีสานครับพี่น้องแม่ลูกจ่ายลูกสวยๆแบบนี้เอาตัวต่อไปเลยครับผมตัวต่อไปโคมที่สามครับพี่น้องแม่ลูกสวยๆครับแม่ เอฟ หนึ่ง ลูก เอฟ สอง เนาะตัวนี้เนาะ
ค่ะ
ครับพี่น้องเป็นแม่ลูกลูกสาวตัวนี้เป็นลูกของผู้ใดครับ
ตัวนี้เป็นลูกอันดามันค่ะ
ลูกอันดามัน เอฟ สอง พี่น้องสายพัฒนาราคาเกษตรกรนะครับได้ยักเดือนแล้วครับตัวนี้
ได้ห้าเดือนค่ะ
ลูกสาวอันดามันได้ห้าเดือนเป็นลูกแรกบ่
แม่นค่ะ ลูกแรก
เนาะ ลูกแรกครับแม่สดลูกสวยครับ
แม่ผสมได้เดือนหนึ่งแล้วทศพล
แม่ผสมพ่อใดครับ
ทศพลค่ะ
ทศพล วาย แซด หนึ่งหนึ่งหกเนาะ
แม่นค่ะได้หนึ่งเดือน
อ่าแม่ผสมซื้อสองซื้อหนึ่งลุ้นสองเนาะ
ซื้อสองรุ่นสาม
ซื้อสองลุ้นสามนะพี่น้องลูกสาวอันดามันแล้วกับแม่ผสมกับทศพล
ค่ะ
วาย แซด หนึ่งหนึ่งหกไอแม่สูงเท่าไหรครับตัวนี้
ร้อยสี่สิบกว่าอยู่ค่ะ
ร้อยสี่สิบกว่าๆเนาะประมาณ
ประมาณร้อยสี่สิบสามบวก
ประมาณร้อยสี่สิบสามบวกครับตำหนิไม่มีนะครับเนาะอ่าพี่น้อง
ไอ้ตำนี้มีนมเม็ดข้าวโพดเด้อค่ะแม่เพิ่นแม่เพิ่น
อ่ามีนมติงเนาะนมติงเท่าเม็ดข้าวโพดครับ
ค่ะ
วันนี้จับ ราคาเบาๆให้พี่น้องครับสาย
กับ กับหมองนี่แล้วค่ะ
กับบอกไหนครับผม
เนี่ยค่ะ หู
ปลายหูมัน
ไปหูนิดเดียว
นิดเดียวติงไอเป็นเป็นฉีกนิดนึงอ่าแม่ท่านนี้อาจจะย้อนแสงนะครับพี่น้องเป็นแม่ลูกลูกสาวนะครับแม่ เอฟ หนึ่ง ลูก เอฟ สอง เอกสารใบหลอดนะครับพี่น้องมีครบนะครับเดี๋ยวอาจอ่าบางตัวก็จะส่งจดอยู่เนาะแต่ว่ารับประกันว่าได้ทุกตัวนะครับอ่ะกำลังไล่ลูกมาคมนี้น้องแตงเปิดไปเท่าไหร่ครับซื้อสองรุ่นสาม
สี่หมื่นเก้าพันห้าร้อยค่ะ
เท่าไหร่ครับ
สี่หมื่นเก้าพันห้าร้อย
สี่หมื่นเก้าพันห้าร้อยครับพี่น้องอันนี้คือแม่ เอฟ หนึ่ง ลูกสาว เอฟ สอง นะครับพี่น้องสายพัฒนาพี่น้อง
แม่กับผสมเดือนหนึงละ
ย่นระยะเวลาเลือดลอยนี่เร็วขึ้นนะครับลูกสาว เอฟ สอง ครับแม่ก็ผสมให้แล้ว สี่หมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทเมื่อถือตัวละ สองหมื่นห้าพัน นะครับพี่น้องราคาเนี่ยยังต่อได้นะครับต่อได้แล้วก็ส่งฟรีทั่วภาคอีสานอีกครับสุดคุ้มเลยครับเลยอย่าได้ง่วงงามครับราคาเกษตรกรนะครับสวยๆเลยครับ สี่หมื่นเก้าพันห้าร้อย ครับแม่ลูกแรกนะครับลูกสาวอนามัน เอฟ สอง ต่อรองได้อีกแล้วก็ส่งฟรีครับพี่น้องจัดราคาเกษตรกรให้พี่น้องนะครับแบ่งปันกันไปเลี้ยงครับช่วงนี้เบิร์ดไหมครับน้องแตง
เหลือสาวกับท้องค่ะ
อ๋อมีอีกเนาะครับเดี๋ยวชมตัวต่อไปเลยครับผมอ่าตัวต่อไปครับพี่น้องเอาสายพัฒนาราคาถูกครับเป็นแม่สาวน้อยครับ เอฟ สอง พร้อมเนาะตัวนี้เนาะ
แมนค่ะ
อ่าพี่น้องหนังหนาย่นย่นตันตันแบบนี้แหละครับตัวนี้ลูกไผ่ครับ
ตอนนี้ลูกแจ็คพอตร้อยล้านค่ะ
แจ็คพอตร้อยล้านแจ็คเดือนละครับ
ได้เจ็ดเดือนค่ะ
เจ็ดเดือนครับพี่น้องดูลูกสาวแจ็คพอตครับอ่าพันธุกรรมดีๆแต่ว่าต้องแจ้งพี่น้องก่อนตัวนี้
เป็นลำปีค่ะ เคยเป็นลำปี
เคยเป็นลัมปีหายเรียบร้อยนะครับหายเรียบร้อยนะครับพูนหางใหญ่ๆแบบนี้พี่น้องมา
แมนค่ะ หนังหนาแห้ง
อนาคตเงินแสนนะครับพี่น้องถ้าตัวนี้บ่เป็นลัมปีแต่ว่าก็เป็นแม่บอกแม่พันธุ์สวยๆครับ เอฟ สอง นะครับ
ค่ะ
นี่หนาๆตันๆเลยนะครับพี่น้องนี่สวยๆเลยแข้งขาดีนอกจากเคยเป็นลัมปีแล้วก็บ่เป็นอย่างเนาะ
บ่มีหยังค่ะ
ครับบ่มีหยังครับหนาหล่อๆเลยครับพี่น้องเป็นสาวหล่อแต่ว่างัวที่เป็นลัมปีมาก่อนนะครับพี่น้องเพิ่นก็จะมีภูมิต้านทานนะครับภูมิต้านทานเพิ่นสิบ่กลับมาเป็นอีกนะครับนี่เอาดูทุกทิศทางครับพี่น้องสวยๆอันนี้คือวัวสายพัฒนานะครับ เอฟ สอง นะครับตัวนี้น้องแตงเปิดราคาเท่าไหร่ครับ
สองหมื่นเก้าพันบาทค่ะ
สองหมื่นเก้า เอฟ สอง ครับพี่น้องเอาราคานี่ครับพี่น้องผู้ใดอยากได้เป็นแม่บอกแม่พันธุ์นะครับอันนี้คือ สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทนะครับ เอฟ สอง แข้งขาใหญ่นะครับพี่น้องตันๆยับยับย่นย่นแบบนี้แหละครับยังต่อได้อีกเนาะ
ต่อได้ค่ะ
คำแม่นว่าเป็นลำปีตัวนี้อีกสิบอซีมันเดียวพี่น้อง
หลักสี่หลักหายค่ะ
หลักซีแล้วนะครับพี่น้องเพราะว่ามันโตตัวหนาตัวใหญ่ครับอันนี้คือ สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย ต่อรองได้ส่งฟรีทั่วภาคอีสาน
ค่ะ
ราคาตรงกันกับส่งในตัวไทยนะครับพี่น้องนี่สวยๆเลยครับ สองหมื่นเก้าพัน ครับใหญ่โอ้เกิดจากแม่สูงเท่าไหร่ครับตัวนี้
แม่นี่สูงอยู่แม่มันประมาณ
เนาะประมาณร้อยห้าสิบห้าร้อยหกสิบเนาะ
แม่นค่ะ ประมาณค่ะ
น้องตัวใหญ่นะครับพี่น้องสองหมื่นกว่าบาทนี่
แม่มันใหญ่ค่ะ
นี่เชื่องเชื่องหนาๆแบบนี้ครับ เหมาะเป็นแม่บอกแม่พันธุ์นะพี่น้องอยากได้เอาเป็นเป็นแม่บอกแม่พันธุ์เนี่ย
หนาแฮง
สองหมื่นเก้าพันห้าร้อยว่าพันธุกรรมมันดีครับ เอฟ สอง พร้อม หนายับย่นเลยเนาะ
ค่ะ
อ่าสวยๆเลย อ่ะตัวต่อไปเลยครับผม ตัวต่อไปครับพี่น้องเอาหนาๆใหญ่ๆตันๆแบบนี้ครับพี่น้องอ่างใหญ่หนาลึกครับสถานะเป็นยังไงครับน้องแตงตัวนี้
ท้องได้หกเดือนแล้วค่ะ
ตัวนี้เป็นท้องแรกบ่
แม่นค่ะ
ตัวนี้เป็นสาวท้องแรกนะครับพี่น้องท้องแรกหกเดือนครับผู้ใดมักสายลุนครับพี่น้องเอาไปล่อกินน่องได้เลยครับ หนาใหญ่แดงเข้มนะครับตัวนี้สูงร้อยเท่าไหร่ครับ
สูงเบียดร้อยห้าสิบค่ะ
เบียดเบียดเป็นร้อยห้าสิบเนาะ
ค่ะ
ท้องก็พอไดครับ
ท้องอเมริกาเจ็ดเจ็ดเก้าค่ะ
ท้องกับพอดีพอพี่น้องท้องกับอเมริกาเจ็ดเจ็ดเก้า จะเดือนอะไรไอ้
ได้หกเดือน
หกเดือนเนาะ
จ้ะ
พี่น้องเบิ่งทองครับโคนหางใหญ่ๆสูงเบียดเบียดไปร้อยห้าสิบนะครับเป็นวัวสาวท้องแรกไซส์ใหญ่นะครับ พี่น้องนี่หนาหนาหนาลึกครับ แข้งขาใหญ่ตัวนี้น้องแตงเปิดราคาเท่าไหร่ครับ
สี่สิบเก้าค่ะ
สี่หมื่นเก้าพัน บาทครับ ตัวใหญ่ๆแบบนี้ครับพี่น้องท้อง อ่าเป็นสาวท้องแรกนะครับ นี่หางลามสวยครับ ผู้หาง สี่หมื่นเก้าพัน บาทเป็นสาวท้องแรกกับอเมริกาเจ็ดเจ็ดเก้านะครับใหญ่ๆแบบนี้แหละพี่น้องต่อได้อีกนะครับต่อได้แล้วก็ส่งฟรีทั่วภาคอีสาน นี่สวยๆมื้อนี้มีแต่ตัวราคา หลักสามหลักสี่เนาะ
แม่นค่ะ
บ่มีหลักห้าเลยครับพี่น้องเอาราคาแบ่งปันพี่น้องครับ เบิดไหมครับน้องแตงมื้อนี้
เบิดแล้วค่ะ
เบิดแล้วเนาะเอาหน่อยๆเข้มๆแต่ว่าคุณภาพ
ค่ะ
แถมราคาเกษตรกร
จ้ะ
เอาสำหรับคลิปนี้โชว์มาให้เราครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ